สวัสดีครับ วันนี้นะครับเจอกับผมนะครับแป๊ะนะครับ สวนเกษตรหลังวัดนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการ เสียบกิ่งหรือว่าเปลี่ยนยอด ไม้ผลที่มีลำต้นขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งบางทีเราจะปลูกต้นไม้ไว้เนาะไม้ผลเนี่ย แล้ววันหนึ่งเรารู้ว่าต้องการเปลี่ยนเป็นยอดที่พันธุ์ดีที่เราชอบกินเนาะ ที่มีตลาดต้องการเนี่ย แต่ต้นมันใหญ่นะครับ มีขนาดใหญ่ทีนี้มันก็ลำบากหรือว่าบ่สะดวกในการเปลี่ยนยอดนะครับ แต่ต้นตอเรามีแต่แค่ต้นมันใหญ่นะครับลำต้นมันก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะสาธิตในการเปลี่ยนนะครับเป็น ต้นอะโวคาโดนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็จะมีขั้นตอนการ ทำอยู่นะครับ บ่ยากนะครับเป็น เรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันมีขั้นตอนการทำอย่างใดพ่องนะครับ ไปดูกันนะครับ อันนี้ต้นนี้นะครับจะเป็นต้นอะโวคาโดที่ปลูกไว้ประมาณสัก10 ปีครับ10 ปีก็ น่าจะอันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองเนาะทีนี้ผมต้องการเปลี่ยนเป็นพันธุ์ดีนะครับ พันธุ์แฮทนะครับพันธุ์ที่ ตลาดเพื่อนต้องการเนาะทีนี้เขาก็ต้องมีวิธีการนะครับขั้นตอนนะครับ เพื่อที่จะได้กิ่งขึ้นมาใหม่นะครับเขาก็จะทำกันว่าของการต้นไม้นะครับ การต้นไม้ก็คือการ ตัด ท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ตัดท่อน้ำเลี้ยงที่จะขึ้นไปเลี้ยงส่วนข้างบนนะครับนี่นะครับเขาก็จะทำในลักษณะประมาณนี้นะครับ พอเขาการเซตเขาก็ต้องขูดนะครับขูดเนื้อเยื่อตรงนี้ออกนะครับ เพื่อตัด ท่อน้ำเลี้ยงนะครับ อย่างสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ถ้าเขาบอกขูดเนี่ยบางเตื้อเนื้อเยื่อมันยังอยู่ด้วยกัน ทีนี้มันก็สามารถที่ ประสานหรือว่าเชื่อมต่อเนื้อเยื่อทางบนได้อยู่นะครับเขาก็จะขูด ขึ้นมันออกข้างเสี้ยงนะครับ ให้หมดนะครับ นะครับ แผลก็จะออกมาในลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะทิ้งไว้ประมาณสักเดือน2 เดือนนะครับ หรือว่า3 เดือนจนกว่าที่มันจะแตกกิ่งขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้ก็ นะครับเดือน2 เดือน3 เดือนที่มันเริ่มแตกกิ่งขึ้นมันใหม่นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเราจะสามารถที่จะมาเปลี่ยนเป็นยอดพันธุ์ดีได้นะครับ อันนี้ก็ ผมจะสาธิต อันนี้เป็นต้นของอะโวคาโดนะครับอะโวคาโดเนาะอันนี้ต้นใหญ่มากนะครับ ต้นแล้วก็สูงเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เรามาดูวิธีการนะครับ วิธีการ เปลี่ยนยอดนะครับ ว่ายากกันอย่างไรนะครับ ไปดูกันครับ วิธีการก็เหมือนกันกู้อย่างนะครับ เหมือนที่ผ่านมานะครับ แต่ตรงนี้เราจะเสียบแบบตัดแบบนี้นะครับ จะเสียบข้างก็ได้นะครับ ที่จริงอ่ะแต่ว่าวิธีการเสียบนี่มันมีเปลี่ยนยอดนี่มันมีหลายวิธีนะครับ ใครจะแยะอย่างใดก็ได้ครับ ที่ ตัวเองถนัดเนาะตัวเก่าถนัดเนี่ยเราก็จะทำในส่วนที่เราถนัดนะครับ มันก็จะได้สะดวกในการทำงานเนาะนี่ผมก็จะได้ในส่วนที่ผมถนัดนะครับ ก็จะเป็นการเสียบทางข้างนี่นะครับ ห้องจื้อบ่ถูกเนาะเสียบแบบประเภทไหนเนี่ยนะดูเอาเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดขนาด สักหน่อยความยาวนะครับ ทีนี้เราก็จะปาดแผลทางในเฉือนนะครับ เฉือนแผลทางในเนี่ย จะยาวกว่าทางนอกนะครับ เพราะว่าทางในเนี่ยมันจะไปทาบกับ กิ่งที่เราจะเสียบอยู่นะครับ นี่ครับ แล้วก็เราก็มาเสียบเนาะ เสียบเนี่ยแผลเนี่ยเราจะเอาชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ ให้เนื้อเยื่อมันติดกันนะครับ และทีนี้เราก็เอาเทปพลาสติกเนี่ยพันนะครับ พันให้แผลมันสนิทกันนะครับ แต่ส่วนยอดที่ผมข้างบนเนี่ยครับ ผมจะใช้พาราฟิล์ม พาราฟิล์มมันดีตรงที่ว่าเมื่อมันติดอ่ะเราบ่ต้องไปดูบ่ต้องไปเปิดนะครับ มันสามารถ แต่งทะลุออกมาเองได้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เราก็จะแต่งสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วน นี้นะครับ ลักษณะที่ทำไปแล้วนะครับ อันนี้ต้นที่ กันแล้วก็มีกิ่งใหม่แล้วก็มีการเปลี่ยนยอดนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะจะนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแผล เก่าแผลที่เราเสียบไปนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นพันแฮทนะครับ นี่เราจะตัดช่วงข้างบนนี้ออกนะครับ ก็จะเหลือตั้งลุ่มนะครับ เป็นท่อนล่างนะครับ ซึ่งโตไวมากนะครับ ถ้าเราเสียบกิ่ง เปลี่ยนยอดตรงนี้นะครับ ประมาณปีเนี่ยก็โอ้โหโต กิ่งเนี่ยโตยาวขนาดเลยนะครับ ดีกว่าเพราะว่า มันสามารถ หากมันเนี่ยสามารถเสาะอาหารมันเลี้ยงกิ่งที่เราเสียบนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ วันนี้สวนเกษตรหลังวัดนะครับ ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำคลิปเกี่ยวกับเกษตรให้พลอยนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ